สวัสดีสักครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็อยู่เกม Toribash อีกแล้ว อยู่ในโหมดออนไลน์ครับผม ก็หลังจากมั่วๆซั่วๆก็ได้ท่าใหม่ๆบ้าง บางที ก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง อุ๊ยโอ้แพ้ครับผมแพ้คะแนน อันนี้จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ คือถ้าหัวหลุดใครหัวหลุดแม้จะคะแนนสูงกว่าก็จะแพ้เลย ก็ตอนแรกๆผมก็เล่นโคตรเครียดเลยครับแม่งทำไมทำท่ายากมาก ยิ่งไม่ค่อยเก่งรู้เรื่องฟิสิกส์ด้วยสำหรับคนเก่งฟิสิกส์นี่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับกับเกมนี้ ก็คงคิดท่าใหม่ๆอะไรได้อะไรอย่างนี้ โอ้ยตัวแหกเลย นี่ก็คนที่อยู่ในห้องนะครับก็คงจะเป็นต่างชาติกันทั้งนั้น ไม่รู้จะมีคนไทยหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีแหละน้อยๆอะไรอย่างนี้ไม่เยอะ ก็ยังไงครับถ้าเล่นแล้วก็มาเจอกันได้นะครับ ก็ชื่อผมมูซาชิโอทีเอสนะครับตอนนี้อีกรอบ จะชนะไหม ต้องลองดู contact อะไรวะ contact เฮ้ยไม่เวิร์กโอ้แม่งปิดเป้าโอ้โหแม่งยังแพ้อยู่ครับหัวหลุดเลยแพ้คะแนนด้วยหัวหลุดด้วยมันจะรีเพย์ทำไมหลายๆรอบวะเนี่ยโอเคครับก็จบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ